มาตามชมอีกคลิปนะคะน้องๆ สุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ พี่ว่าจะไม่ทำละ ไม่ไหว ว่าจะดูว่าไหนเข้าไม่เข้าไม่ได้จดไว้ หาก็ไม่เจอ โอ้ยตายละไอ้ที่ไม่เข้าว่าจะไม่ทำนะน้องๆค่ะ มันก็ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันเนาะ ดูเป็นแนวทางก็แล้วกัน เพราะพี่ก็ค้นหาไม่ไหวตาก็เบลอ <laughs> ขออภัยด้วยนะ ที่พูดอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่ไหวจริงๆเนาะ เราก็เอาตามนี้แล้วกัน ถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะน้องๆค่ะ ไม่ต้องตามพี่หมดทุกตัวก็ได้ละ อันนี้เดี๋ยวพี่จะบอกนะว่าเป็นเลขอะไร อันนี้เขียนผิดพลาดไปหมดกระดาษหลายแผ่นแล้ว พี่ก็เลย ไม่ลอกอีกไม่ไหว อันนี้เลข3นะคะ013นะคะ013นะคะ69อันเนี้ย ของลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์อันนี้ลาวสตาร์วีเนาะ นะคะ01369นะคะ เนี่ย ประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะ พี่ขอ พักผ่อนก่อนนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้รวยๆปังๆกันทุกคน เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้ะทุกคน